สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาไลฟ์สดนะครับส่งมอบบ้านนะครับ อยู่ที่ บ้านเหล่าหมีตำบลเหล่าหมีอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ส่วนตัวบ้านนะครับเป็นบ้านทรง contemporary นะครับขนาด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ1ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะครับ แบบบ้านหลังนี้นะครับผู้ออกแบบเป็นทาง 888 Builder นะครับโดยพี่เอกสิทธิ์ อนุทินวิโรจน์นะครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับ 115 ตารางเมตรนะครับ ราคาก่อสร้างอยู่ที่ 1,500,000 บาทถ้วนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาทาง ดูกับทางพี่เจ้าของบ้านนะครับ อันนี้คุณประดุดดาวเอ้ยประดับดาวนะครับ <laughs> เป็นเจ้าของบ้านนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้น ขอดูข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับ ข้างนอก ข้างนอกสไตล์การออกแบบของ 888 นะครับ คืออันนี้คือเป็นเสาโชว์นะครับ เสาโชว์ด้านบนนะครับ จะเบิ้ลขนาดออกมาค่อนข้างจะใหญ่กว่าเดิมในหลาย ๆ หลายแบบที่ออกมานะครับ ด้านล่างจะเป็นกระเบื้อง ลายอิฐนะครับ อันนี้ลายอิฐส่วนฝั่งนี้ นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันเป็นสไตล์แนวเดียวกันกับหลังตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้จะมีเหล็กราวรับ ให้ดูจากด้านนอกมาให้มัน balance กับตัวบ้านฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ที่ด้านบนจะวิ่งรอบนะครับ วิ่งรอบลงไปรับด้านล่างฝั่งนู้น อันนี้ก็จะเป็นเสาโชว์หน้าบ้าน นะครับ ที่รับจากด้านบนลงมาเหมือนกันนะครับ มี2 step นะครับ แล้วทีนี้ อันนี้ดูข้างนอกก่อนเดี๋ยวไปดูข้างในต่อนะครับ แป๊บหนึ่ง
เดินเลยครับ ตามตูด
ส่วนเข้ามาข้างในก่อนนิดนึงนะครับ กระเบื้องด้านล่างจะเป็นกระเบื้องลายสีขาวนะครับโทนตัดสีเทานิดๆส่วนคิ้วบันไดจะเป็นคิ้วอลูมิเนียมนะครับกันลื่นนะครับ ส่วนฝั่งนี้ขึ้นมานะครับ ด้านบนจะเป็นราวกันตก เอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีครับ ด้านบนจะเป็น ระแนงบางตาคือการดีไซน์อีกแบบหนึ่งที่ให้มันดูแปลกไปจากตัวอื่นนะครับสองข้างนะครับ ส่วนที่นั่งหน้าบ้าน ส่วนนี้จะเป็นสแตนเลสอันนี้จะเป็นอลูมิเนียมลายไม้นะครับ เป็นราวแขวน กันตกสองข้างฝั่งนี้ด้วยนะครับ ส่วนประตูหน้าบ้านเชิญครับพี่เชิญ ประตูหน้าบ้านจะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ บานเลื่อน2นะครับเลื่อนรางบนเพื่อทำความสะอาดง่าย อันนี้ test เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนในบ้านนะครับในบ้านเริ่มจากเบื้องต้นเริ่มจากห้องรับแขกเลยก็ได้นะครับห้องรับแขกพื้นนะครับพื้นอันนี้เป็นทางคุณพี่เจ้าของบ้านเป็นคนเลือกนะครับจะเป็นพื้นกระเบื้องสีขาวลายหินอ่อนนะครับอันนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณตารางเมตรละ400กว่าบาทก็ ถือว่าแพงอยู่ส่วน บัวนะครับบัวจะเป็นบัว PVC สีน้ำตาลนะครับติดรอบทั้งหมดนะครับส่วนไฟ ด้านบนจะแบ่งออกเป็น2จุดนะครับ อันแรกคือเป็นดาวไลท์4จุดคือรอบฝ้าหลุมนะครับฝ้าหลุมทั้งหมดเลยนะครับเป็นดาวไลท์ส่วนตรงกลางจะเป็นคริสตัลสีทอง2จุดนะครับตรงนี้ ไฟตัวนี้จะเป็น3 step นะครับ3 step คือ มี wall ไว้มี day แล้วก็มีถนอมสายตาอีกตัวหนึ่งจะเป็นสีขาวๆนะครับ1 step 2นะครับ แล้วก็3นะครับ โอเค อันนี้คือห้องโถงนะครับห้องโถงพอจบจากห้องโถงแล้วเดี๋ยวมาดูห้องนอนแรกก่อนแล้วกันนะครับ เชิญครับเชิญครับ ห้องนอนที่1นะครับประตู เป็นประตูลาย สีครีมอ่อนๆครีมอ่อนอ่อนสีครีมเข้มนะครับเป็นชักล่องนะครับสีด้านอันนี้เป็นประตูในห้องนอนนะครับ ประตูในห้องนอน1จุดนะครับตรงนี้จะเป็นปลั๊กไฟด้านบน ไฟด้านบนจะเป็นตัวเหมือนกับด้านนอกแต่คนละลายเป็นคริสตัลล้อมด้วย ไฟด้านในจะเป็น LED นะครับมี3 step เหมือนกันนะครับมี3 step นะครับ3 step ส่วนนี้จะเป็นปลั๊กนะครับอันนี้เป็นทีวีนะครับส่วนประตูในห้องอันนี้เราห้องนอนหนึ่งนะห้องนอนใหญ่ประตูเป็นบานเลื่อนสวนนะบานเลื่อนสวน 4.4 นะครับสองด้านอันนี้เป็นบาน fix แดดสอง นะครับบาน fix อันนี้ต้องติดม่านต่อนะครับพี่ แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับนี่ฝั่งนี้นะครับเหมือนกันเป็น2จุด4ด้านส่วนด้านในพื้นก็จะเป็นเหมือนกันนะครับพื้นจะเป็นลายหินอ่อนนะครับบัวจะเป็นบัวสีน้ำตาลเหมือนกัน อันนี้คือห้องนอนหนึ่งที่มีห้องน้ำในตัวพี่เอา ประตูห้องน้ำเป็น UPVC นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเองเป็นของแชมป์ มีเป็นมุมบนมุมขึ้นมาไม่ได้มีระบายอากาศเดี๋ยวเข้าดูห้องน้ำที่หนึ่งก่อนนะครับ เข้ามาครับห้องน้ำแรกนะครับ ห้องน้ำที่หนึ่ง ชักโครกนะครับเป็นของ American Standard นะครับ American Standard นะครับอันนี้ เรียบร้อยอันนี้ test น้ำเรียบร้อยต่อปลั๊กนะครับอันนี้เบื้องต้น ส่วน เทียบน้ำเป็นของ ยี่ห้ออะไรนะเนี่ย ของเบอร์โน่นะครับของเบอร์โน่นะครับเป็นด้านบนเป็นลายเอียงนะครับอันนี้ปรับต่อเรียบร้อย นะครับอันนี้เป็นน้ำเบา นะครับน้ำเบาเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็อันนี้ปรับ ด้านบนนะครับจะเป็นตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นลายสีอีกลายหนึ่งนะครับนี่อีกลายหนึ่งนะครับปรับได้3ระดับนะครับ ตัวนี้ <coughs> ที่อาบน้ำ เอ้ย อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้านะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยยังไม่ได้ใส่ที่รองเดี๋ยวนะครับอันนี้ก็ ใส่ปั๊มมา ส่วนนี้จะเป็นกระจกนะครับส่วนทีนี้ การปูผนังในห้องน้ำนะครับพื้นจะเป็นสีเทาสีอ่อนนะครับเริ่มจากผนังพื้นขึ้นมานะครับจะเป็นสีเทาเหมือนกันแต่เทาโทนอ่อนนิดนึงตัดด้วยโมเสกนะครับแล้วก็ปูด้วยขึ้นข้างบนจนถึง ชนฝ้านะครับระดับในห้องนี้นะครับในห้องนอนในห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำอยู่ที่1.50 เมตรคูณ2.20 เมตรนะครับแล้วก็ไฟจะเป็น LED นะครับสี Daylight นะครับอันนี้คือ1ห้องนอนกับ1ห้องน้ำนะครับ ทีนี้ ห้องนอนที่2นะครับ ห้องนอนที่2ประตูจะเป็นเหมือนกันกับ ในห้องนอนที่1แล้วก็วงกบเนี่ยทาด้วยสีโอ๊กแดงนะครับจะออกเป็นสีน้ำตาลนิดนึงนะครับ วงกบเป็นของ UPVC ของแชมป์นะครับอันนี้ กันปลวกกันแมลงกันทั้งหมดเลยอันนี้ห้องนอน1ห้องนอนที่2นะห้องนอนที่2ห้องนอนที่2ขนาด2เมตร25คูณ3เมตร50นะครับ ตัวนี้จะมีบานหน้าต่าง2บานเหมือนกัน เป็นบานเลื่อนสวนนะครับบานเลื่อนสวนฝั่งนี้ก็เป็นบานเลื่อนสวนนะครับเหมือนกันนะครับผมแล้วก็พื้นก็จะเป็นเหมือนเดิมในห้องนอนนะครับในห้องนอน ส่วน บัวจะเป็นบัวเหมือนกันกับด้านนอกอันนี้จะเป็นปลั๊ก ท้ายเตียง ห้องนี้อันนี้จะเป็นสวิตช์ไฟฟ้าตัวเปิดนะครับตัวนี้ไฟจะเป็นเหมือนกัน กับห้องนอนหนึ่งเป็นระดับติดตั้งสีทองเหมือนกันนะครับเป็น3ระดับเหมือนกันนะครับตัวนี้ อ่ะโอเคอันนี้ห้องนอนที่2นะครับ ทีนี้ห้องนอนที่3ห้องนอนที่3ขนาดเท่ากันนะครับขนาดเท่ากับห้องนอนที่2ก็คือขนาด3เมตร50คูณ3เมตร25นะครับอันนี้จะเป็นปลั๊กนะครับเหมือนกันครับคอนเซ็ปต์ห้องนี้ไม่มีอะไรระบบไฟก็เป็นเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนกันทั้งหมดเลยทุกห้องอันนี้ทางคุณลูกค้าเป็นคนเลือกเองแต่ตรงนี้ ห้องนี้จะมีแค่ประตู หน้าต่างบานเลื่อนบานเดียวนะครับอันนี้ห้องนอนที่3เนี่ยเป็นหน้าต่างบานเลื่อนบานเดียวเลื่อนสวน ก็เหมาะสำหรับห้องนอนเล็กสำหรับเด็กนะครับตรงนี้ห้องนอนสำหรับเด็กโอเคนะครับไปห้องนอนที่4ทีนี้ อันนี้เป็นห้องนอนที่4นะครับห้องนอนที่4ห้องนอนที่4ขนาดห้องนี้จะใหญ่กว่าขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับห้องนอนการวางแบบคือจะเรียงมา ทั้ง3ห้องแล้วก็ห้องนึงจะอยู่ฝั่งมุมหัว หน้าต่างเหมือนกันครับเป็นบานเลื่อนนะครับบานเลื่อน เหมือนกันครับไม่ได้มีอะไรนะครับบานเลื่อนเหมือนกันบัวก็เป็นบัว PVC เหมือนกันนะครับ PVC กันตกเหมือนกันนะครับพื้นก็เป็นพื้นเหมือนเดิมพื้นลายหินอ่อนเหมือนเดิมส่วนไฟ สวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเหมือนเดิมครับไม่มีอะไร นะครับเป็นไฟ3 step เหมือนกันโอเค ครบแล้วนะครับห้องนอน3ห้องนอนทีนี้ เรามาดูห้องน้ำที่2กันดีกว่า นะครับห้องน้ำที่2อันนี้ห้องน้ำที่2ประตู เป็นลายเดียวกับห้องน้ำที่1เป็นแชมป์ยี่ห้อของแชมป์เหมือนกันนะครับวงกบก็เป็นของ UPVC เหมือนกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวเข้ามาดูในห้องน้ำที่เอามา test น้ำหน่อยเข้ามา test น้ำก่อนนะครับ สุขภัณฑ์นะครับเป็นของ American Standard นะครับอันนี้ test เรียบร้อยนะครับฝาจะเป็นฝาแบบนี้นะครับ ฝาจะเป็น มันจะไม่เหมือนมีการกระแทกในตัวครับ จะมีการกระแทกในตัวของมันอยู่นะครับตรงนี้ เหมือนกันนะครับของก็มีตัวนี้มันกด2ข้างมี3ลิตรกับ6ลิตร2อันนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝักบัวที่เราเปิดน้ำ ฝักบัวห้องนอนที่ห้องน้ำที่2นะครับจะเป็นฝักบัวแบบหัวกลม นะครับเป็นหัวกลม ในการใช้งานนะครับอันนี้เปิดอันไหนอันบนก่อนแล้วกันนะครับอันนี้พร้อมใช้นะอันนี้พร้อมใช้ ส่วนในห้องน้ำเนี่ยทางผู้ออกแบบได้ดีไซน์ไว้ว่า จะ ทุกห้องนะครับจะมีบานกระทุ้งเพื่อที่จะให้ ระบายอากาศเข้ามาจะเป็นประมาณนี้ส่วนกระจกตรงนี้จะเป็นสีชามัวนะจะมองไม่เห็นด้านนอกใครจะแอบมาดูก็ไม่ได้เวลาเราอาบน้ำนะครับอันนี้จบเหมือนกันนะครับอันนี้คือเปิดออกไป อันนี้โอเคนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำอุ่นจบนะครับปิดเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่วางสบู่นะครับส่วน อันนี้ที่อ่างล้างมือ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้เทสเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ของโมย่าเนาะถ้าจำไม่ผิด ยี่ห้ออะไร
อเมริกันไหมอ่ะ
อ๋อเป็นของโมเก้นครับโมเก้นทั้งสองห้องนั่นแหละ นะครับก็โอเคส่วนนี้จะเป็นกระจกสองหน้าเวลาเราเข้ามาส่วน ผนังในห้องน้ำนี่ดีไซน์คือด้านล่างขึ้นมาจะเป็นสี ขาวตัดด้วยโมเสสสีขาวดำแล้วก็ยาวขึ้นบนส่วนพื้นจะเป็นสี สีอิฐค่อนข้างจะเข้มหน่อยนะครับก็ขนาดห้องน้ำห้องนี้ก็ค่อนข้างจะกว้างเหมือนกันนะครับก็คือ2 เมตร 20คูณ2เมตร 20ไม่ใช่2เมตร 20คูณเมตร 80นะครับห้องนี้นะครับโอเค แล้วก็ ห้องสุดท้ายของวันนี้นะครับ จะเป็นห้องครัวนะครับห้องครัว เริ่มต้นเลยนะครับ ห้องครัวพื้นจะเป็นแบบเดียวกับตัวบ้านบัวผนังก็จะเป็นแบบเดียวกับตัวบ้านอันนี้คือประตูครัว ออกนอกบ้านนะครับ ประตูออกนอกบ้าน ประตูจะเป็นของ UPVC กัน ทั้งฝนกันหลาย ๆ อย่างเลยนะครับตัวนี้ก็เลยต้องเลือกเอามาใช้ตรงนี้แล้วก็ร่องก็จะเป็นประมาณนี้ เบื้องต้นเริ่มต้นจากซิงค์เคาน์เตอร์ครัวจะเป็นสีดำนะครับสีดำตัวนี้ ที่อ่างล้างจานจะเป็น2หลุม2หลุมนะครับเป็น2หลุม นะครับ2หลุมฝั่งนี้ นะครับเริ่มจากอ่างล้างจานแล้วก็ฝั่งนี้ ที่ยาวเอาปลั๊กไฟมาต่อนี่หน่อยนะครับส่วนอันนี้จะเป็นประตูบานเปิดอันนี้เก็บเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้ทำ นะครับอันนี้2อันนะครับ ตรงนี้จบเป็นประตูบานกันแมลงด้วย ส่วนข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็นที่วางแก๊สตัวนี้แก๊สทางลูกค้ายังไม่ได้มาเนาะที่ยังไม่ได้มาเนาะแก๊สเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามาเดี๋ยวจะได้มาติดให้นะครับ ฝั่งนี้ก็ใส่แก๊สส่วนแก๊สตัวนี้เรายังไม่ติดระบบนะครับตรงนี้ส่วนนี้จะเป็นตัวดูดอากาศ งดดูดอากาศเหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ จะเป็น ที่วางของเหมือนกันนะครับ จะเป็นที่วางอาจจะ ทำเป็นชั้นหรือวางสำหรับ พวกเครื่องครัวอาทิพวกซอสพวกอะไรพวกนี้ครับอันนี้ก็คือทำไว้เพื่อที่จะให้ลูกค้าทำกับข้าวนะครับ ส่วนปลั๊กจะมีปลั๊กหุงข้าวอยู่หนึ่งปลั๊กหนึ่งนะครับจะอยู่ตรงนี้ปลั๊กหนึ่งอันนี้ test เรียบร้อยแล้ว ผนังเราปูกระเบื้องขึ้นมานะครับตัวนี้60 เซนเพื่อกันเปื้อนเวลาเราทำกับข้าวหรือเวลาเราทำอะไรให้มันดู เวลาเช็ดมันจะได้เช็ดออกจากสีได้ง่ายหน่อยนะครับและทีนี้ ประตู หน้าต่างก็ถึงหน้าต่างก็จะเป็นบานเหมือนกันนะครับคือ หน้าต่างก็จะเป็นบานเหมือนกันนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอ test ไอ้อันนี้แป๊บนึงเครื่องอันนี้แป๊บนึงนะครับ ปลั๊กอยู่ไหน
คืนเอา
ขึ้นออกมา อันนี้พอดีทาง
เออไม่ต้องไอ้ไม่ได้นะ
ไอ้นั่นลอง test ดูก่อนนะครับลอง test ระบบดูก่อนเรียกปลั๊กอยู่ไหนเดียว ได้ไหม เอาไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องเทก็ได้ ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยว connect เดี๋ยวช่าง connect ก็จะมา connect ต่อไงช่างมันไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรถ้างั้นก็เอาไว้ก่อนไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วอันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันในนั้นใช่ไหมครับ ลืมอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายของบ้านตัว main หลักตู้ consumer นะครับ อันนี้เป็นของมค242/2552นะครับ เป็นเลน63นะครับ63มี RCCB นะครับ Eco ตัว63เหมือนกันกันนะครับเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ช่องนะครับเพราะว่าห้องนี้มีแอร์ทั้งหมด 4 5 ห้องจะมีแอร์ประกอบด้วยแอร์4ตัวในห้องนอนแล้วก็จะมีห้องรับแขกตรง living room ตรงนี้ living room ที่ทางลูกค้าติดเพื่อที่จะ ติดตั้งแอร์เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ครบคอนเซ็ปต์บ้านทั้งหมดแล้วทีนี้ไม่น่ามีอะไรทีนี้ เดี๋ยวขออนุญาต คือเบื้องต้นนะครับก็ทางบริษัท PT Home แล้วก็ทางพี่เอกสิทธิ์ทางบริษัท888 Home Builder เป็น Joint Venture นะครับที่ทำงานในจุดนี้นะครับคืออยากถามเจ้าของบ้านหน่อยครับว่าทุกอย่างที่งานทางบริษัททำมาเป็นยังไงบ้างครับ
ทุกอย่างสวยค่ะปลื้มค่ะ
โอเคขอบพระคุณมากนะครับคือทีนี้เราก็ ยังมีรับประกันส่งมอบอยู่นะครับบริษัทยังมีรับประกันส่งมอบอยู่คือ1เรายังรับประกันโครงสร้างรับประกันงานสถาปัตย์ งานรับประกันงานหลังคานะครับอีกภายในระยะเวลาทั้งหมดแล้วก็ภายในเงื่อนไขของทางบริษัทนะครับที่ทางบริษัท กำหนดให้นะครับทีนี้ คือทางบริษัทหวังเป็นอย่างยิ่งมากนะครับ ว่าทุกๆคนที่ดูหรือทุกคนที่มีความต้องการอยากสร้างบ้าน นะครับฝากบริษัท PT Home ไว้สักบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทเล็กๆครับไม่ได้ใหญ่เหมือนบริษัทใหญ่ๆนะครับงานไม่ได้เยอะเหมือนเขาแต่ว่าขอฝากหรือขอ ฝากบริษัท PT Home สักบริษัทหนึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทางแฟนเพจทางคนที่ติดตามนะครับใคร สนใจอยากสร้างบ้านติดต่อผ่านทาง888ได้นะครับส่วนข้างนอกหรือติดต่อผ่านทาง PT Home PT Home มี2เฟซนะครับมี PT Home จะเป็นเฟซคุณปุ๊นะครับ แล้วก็เพจของ PT Home อีกเพจหนึ่งนะครับ และก็ไม่มีอะไรมากมายกว่านี้กราบขอบพระคุณมากๆที่เสียสละเวลาอันมีค่านะครับมาดูการ ทำงานดูการ ไลฟ์สด ส่งมอบวันนี้นะครับ แล้วก็ อีก ปลายนี้นะครับวันที่ 23 เดือนกรกฎาคมจะเป็นส่งมอบอีกหลังหนึ่งที่อำเภอหนองสมจังหวัดอุดรนะครับเวลา 16.00 และก็วันที่ 28 นะครับอยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์และก็วันที่ 31 กรกฎาคม อยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับของเดือนกรกฎาคมยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆฝากบริษัท PD Home ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสักนิดนึงนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ